สะดุดวางอย่าง สะดุด
วันหามแท่งนะลูก แต่ทุกลูกแบบเลยว่าลูกเคย
เออ อย่างสะดุดลงน้ำ โอ้โหเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน โอ้ ลูกคอยฉีกแล้ววะ ขาลูกคอยฉีกแล้ววะ
ออกเด้อ
โอ้จริง
บอกง่ายเถอะล่ะ ว่าอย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 ่า
แต่ทีละโอ้ยพยายามพยายาม
เอาสิกิ่งลงบอก
เออเอานอนลงนอนลงบัดนี้
ข้างหลัง
นอนลงนอนลงกิ่งลงไป โอ้ท่านี่แม่
อึ้งอ่างกักกักเลย
ท่านี่แม่
เอาไปเปลี่ยนขึ้นน้อง
โจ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 โอ้ย
บอกยังเฮ็ดปื้
ปื๊บบ่บ่ไหลบ่ไหลพระเสมมัน ดักกัน ดักยังไงนั่นนะ
ตีเนาะ
ไปนอน ช่องใหญ่
หุ่นไปอีกแล้ว
ไปแล้ววิ่ง เบรกอีก เฮ้ยท่านี่แม่ท่าข้างแม่ ท่าข้างแม่จะเบิ่งท่าข้างมาเพิ่น